นะเขาก็จะให้ไปเหมือนกับไปดูแลบรรดาราชวงศ์ต่างๆในในวันที่มีการปฏิวัตินะครับและในที่สุดนะครับในที่สุดการปฏิวัติก็สำเร็จไปยี่สิบสี่มิถุนาก็สำเร็จนะฮะคุณพ่อเองก็มีความใกล้ชิดนะฮะเพราะว่าได้รับการดูแลก็มีการตอนที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยที่ท่านจะสละราชสมบัติและท่านจะไปรู้สึกท่านจะไปไปยุโรปเนี่ยคุณพ่อก็เป็นคนไปด้วยติดตามซึ่งผมก็มีภาพมีอะไรซึ่งคุณพ่อก็พาไปที่ ที่อียิปต์ก่อนที่อียิปต์เพราะเนื่องจากคุณพ่อเคยไปอยู่อียิปต์ ไปอยู่อียิปต์ก็คุ้นเคยสถานที่ก็เป็นคนพา แต่ที่ไปเสด็จไปที่นั่นที่นี่พาคนไทยมาพบปะนี่นี่สละราชสมบัติแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังได้ให้เราก็ยังเคารพกันอยู่หลังจากนั้นก็ไปยุโรปคุณพ่อก็กลับมา พอแล้วจะกลับมาคุณพ่อก็เป็นคนที่เรียนหนังสือซึ่งน้อยมากมุสลิมที่จะเรียนหนังสือตอนนั้นนะ นะฮะเพราะมุสลิมในยุคนั้นก็ต่อต้านที่จะจะเรียนภาษาไทยอ่ะแต่คุณพ่อนี่เป็นคนเรียนนะครับเรียนด้วยจะพูดได้หลายภาษามากนะก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการในตอนนั้นน่าจะเป็นกระทรวงหรือกรมโฆษณานะถ้าเป็นสมัยนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าอาจจะได้หลายภาษาด้วยอะไรด้วยก็ก็ชีวิตก็เป็นแค่นั้นก่อน จนมันเกิดเหตุการณ์ที่ เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากว่าอังกฤษต้องการที่จะแยกดินแดนตรงนี้ออกไป ต้องการที่จะแยกดินแดนเนื่องจากมีข้อตกลงกับเจ้าของปัตตานีและเป็นยุคของสงครามโลกพอดีอังกฤษก็เลยถือว่าประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้แพ้สงครามเนื่องจากไปเข้ากับญี่ปุ่น นะครับในขณะที่อังกฤษก็ไปตกลงกับทางเจ้าปัตตานีทางมาลายูว่าถ้าถ้าเข้ากับตัวเองเนี่ยตัวเองก็จะช่วยนะเดี๋ยวจะเอาพื้นดินตรงแผ่นดินตรงนี้เหมือนกับที่เอาเกาะหมากคือปีนังไปอะไรไป ก็มีข้อตกลงกันอย่างนั้นนะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดท่านได้ทราบเรื่อง พอท่านได้ทราบเรื่องท่านก็ หารือหารือกันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็ก็หารือกับอาจารย์ปรีดีซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยกันอาจารย์ปรีดีก็เลยนำเสนอกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมมุสลิมเนี่ยเขามีผู้นำ แต่แต่ผู้นำของมุสลิมเนี่ยได้สิ้นสุดไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีสองสี่เจ็ดห้าในสายของท่านเชคอะห์มัดซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยมีมาตลอดเป็นที่ปรึกษากษัตริย์ในเรื่องเกี่ยวกับการค้ากับคนต่างชาติอะไรอย่างนี้เขาเรียกตำแหน่งพญาจุฬาราชมนตรี นะครับแต่ถูกยกเลิกไปถูกยกเลิกไปในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดก็เรียกอาจารย์ปรีดีแล้วก็ ให้หาหาตัวบุคคลที่มีความเหมาะสมนะครับก็เลยพาคุณพ่อไปเข้าเฝ้าเนื่องจากตอนนั้นเป็นข้าราชการด้วยก็ถือว่าหนึ่งเป็นคณะ อยู่ในฝ่ายของ คณะราษฎรด้วยแล้วมาอยู่ในขบวนการเดียวกับอาจารย์ปรีดีด้วยแต่จะอยู่ในสถานะไหนเนี่ยผมเราก็คงไม่ทราบนะฮะเพราะว่าจริงๆคุณพ่อก็ไม่ใช่คนใหญ่โตอะไรเพียงแต่ว่ามีความใกล้ชิดผูกพันเป็นการส่วนตัวเป็นการคือคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างหัวแข็งไม่ค่อยจะให้ไม่ค่อยจะยกย่องไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับใคร นะครับแต่ว่ากับอาจารย์ปรีดีเนี่ยคุณพ่อมีความรู้สึกว่ารักและเคารพนะครับเพราะว่ามองว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นลูกคนจีนเป็นชาวสวนธรรมดาแต่ว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำประโยชน์ก็เลยให้ความเคารพนะครับในที่สุดนะครับอาจารย์ปรีดีก็เสนอคุณพ่อเป็นจุฬาราชมนตรีซึ่งเป็นจุฬาราชมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่อยู่ในสายซุนนีสมัยก่อนจะเป็นสายชีอะห์ ซึ่งสายชีอะห์เนี่ยแทบจะไม่มีคนก็จะเป็นลักษณะพ่อค้ามากกว่ามาจากเปอร์เซียแต่คุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสายซุนนีซึ่งมุสลิม เอาว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยตอนที่มาเนี่ยก็เป็นเป็นสายซุนนีหมด คุณพ่อก็ทำหน้าที่แรกก็คือไป ไปแก้ไขปัญหาในสามพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะให้ พื้นที่ตรงนี้อยู่กับสยามประเทศก็ก็เป็นประเด็นประมาณแค่นั้นในในผลในงานที่คุณพ่อได้ทำแต่หลังจากนั้นคุณพ่อก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำศาสนาอิสลามนะครับมีการออกระเบียบนั่นกฎหมายนี้โดยรับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากอาจารย์ปรีดีนะครับซึ่งตอนนั้นมุสลิมก็เยอะแล้วนะครับมีการมีการตั้งมัสยิดมีการตั้งตำแหน่งอิหมัมคอเตบบิลานจนถึงทุกวันนี้